ครับสวัสดีครับ大家好ผมใช้สองภาษานะครับแนะนำน้ำยาล้างเครื่องเงินเครื่องทองนะครับ我用两种语言和大家解释一下这个洗金洗银水啊怎么样用ก็คือวิธีใช้ยังไงนะครับแต่ขวดขาวนี่ก็คือตัวล้างนะครับ白色的就是洗สีน้ำเงินนี่คือตัวเคลือบนะครับไม่ให้เหงื่อนะครับจะมากระทบกับกรอบให้มันแดงยังไงนะครับ就是蓝色就是拿来固定的啊，拿来固定。我教大家呢就如何去洗，你大家看一下啊，现在啊，ก็คือดูนะครับมันจะมีจุดแดงๆอยู่เห็นไหมครับแดงๆอยู่คราบๆอย่างนี้ครับ เราจะใช้เวลานะครับแป๊บเดียวเองก็ออกแล้วนะครับ เห็นไหมครับแดงๆม่วงๆ就是黑黑啊、紫紫、粉红色这种颜色是来接焊接水啊，或者是那个焊接的地方啊，前面没有什么问题，但是后面有你看这边啊，ก็ตรงนี้ก็มีนะครับ มีแดงๆเวลาใช้เวลาไม่เกินนะครับไม่กี่วินาทีก็หายเลยนะครับเดี๋ยวก็จะตามไปดู就是用的时间大概是几秒钟而已啊，怎么样用啊？大家去看一下。ก็คือน้ำยาตอนนี้นะผมไปเทให้เป็นขวดเพราะว่านี่เป็นขวดน้อยก็คือเราจะใช้บริมาณน้อยก็พอแล้วครับบางทีก็ได้กรอบสองกรอบมันไม่เยอะครับอันนี้ใช้ได้ตั้งปีนะครับใช้ได้ตั้งปีนะกรอบนะน้ำยาตัวเดียวก็就是药水桶一样的我倒进去多一点啊ก็คือวิธีใช้ก็คือเราเก็บออกมาพ่นนะครับแต่ผมใช้เป็นน้ำเราจุ่มก็ได้我就是用你直接浸进去可以用喷也可以啊ก็คือเราต้องเตรียมอะไรบ้างมีใต้ใหญ่เงาก็คือใช้แปรงทองเหลืองด้วยช่วยด้วยครับ如果你要亮的话呢啊这个银壳啊你要亮的话呢必须要有这个刷子这样来刷的亮还有呢ก็คือยังมีคือน้ำยาล้างจานนะผมไปผสมกับน้ำแล้วเจือจานนะครับ就是我用那个洗碗的洗洁剂呢把那个水呢冲淡了在这边啊ก็คือประมาณนี้วิธีใช้นะครับสมมติว่าถ้ามีขวดสเปรย์เนี่ยครับ ML นั่นก็คือ ML JEWELRY CLEANER เนี่ยครับก็คือสามารถที่จะพ่นได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาไม่เกิน10 ถึง 20 วิก็พอจริงๆก็คือถ้าจุ่มอย่างนี้นำจะเร็วกว่านะครับ5 วิก็พอแล้วครับอย่างนี้ครับ就是用呢时间大概是10秒钟左右就够了你转去你看นะ อันนี้ก็คือสีนะครับดูนะมันมีสีม่วงๆที่อยู่ตอนนี้นะครับจุ่มเข้าไป โดนมือได้นะครับอย่างนี้เลยครับอย่างนี้ก็หายแล้วครับ1 2 3 4 5 6นะฮะประมาณไม่เกินเนี่ยครับเกลี้ยงเลยครับเห็นไหมครับไม่มีแล้วแล้วเราถูๆหน่อยมันจะหายแล้ว เห็นไหมครับม่วงๆเมื่อกี้ตรงนี้หายไปแล้วครับ อันนี้ก็ไม่มีแล้วนะเมื่อกี้คือม่วงๆอยู่เมื่อกี้ที่เห็น就是那个紫色啊蓝色啊紫色啊黑色啊红色都全部都不见了啊คือถ้าต้องการเงาทุกคน要亮啊ต้องการเงานะครับ用那个ใช้นะครับน้ำยาล้างจานนะครับเห็นไหมครับล้างนะครับเทเข้าไปในแปรงนิดนึงนะครับ就是放在那个刷子里面啊如果是银壳就用刷如ถ้ากรอบเงินดำๆนะ银壳的话啊你们用来刷ถ้ากรอบเงินก็คือใช้แปรงอย่างนี้แปรงได้เลยครับแต่ถ้ามีพลาสติกนะครับมือกันพลาสติกไว้หนึ่งก็แปรงนะอันนี้คือช่วยความเงานะ就是让它亮一点点啊就是这样而已让它เงา ให้เขาเงานะครับเป็นแปรงหน่อยนะครับนะมันก็จะมีฟองเห็นไหมครับเพราะว่ามาจากการที่ผมบอกเมื่อกี้ผสมน้ำยานะครับล้างจานมันไม่มีอะไรมากกว่านี้ฮะแค่นี้ก็ได้แล้วเมื่อกี้ก็เงาแล้วนะถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็ได้แล้ว就是这样刷刷而已。如果是有塑料的话呢，你这样防一下，用手摸遮就是遮住，不要刷到塑料。如果塑料被刷到是一点点也没有会问题的啊。洗水ก็คือล้างครับ ล้างนะครับ ก็ได้แล้วครับ ทีนี้ก็ไปเป่าให้แห้ง就是你这样洗水过后呢，你就把它刷啊，就是把它晾干的话，再用那个固定的啊，ก็คือใช้เสร็จแล้วครับ เราจะใช้กับน้ำเงินก็คือต้องการกันเหงื่อไม่ให้มันแดง ต้องการให้มันแดงน้อยลงก็คือต้องพ่นตัวสีน้ำเงินนะก็คือใช้ขวดนี้就是用那个蓝色，你做好过后呢，晾干就是喷，直接就可以用了啊。ก็คือว่าพ่นตัวสีน้ำเงินก็คือจบเลยครับ มันก็คือไม่ต้องไปเช็ดให้แห้งก็ได้ตากให้แห้งก็ได้ง่ายๆ แล้วก็ใส่ได้เลยครับไอ้เปียกๆก็ใส่ได้เลย ตอนนี้ก็คือการให้มันแดงถ้ากรอบอันไหนที่แดงบ่อยๆลองพ่นกับตัวนี้ดูได้ผลแน่นอนครับ如果你的金壳呢，它已经做了肮脏了啊，ก็คือ就是肮脏了，容易经常红的话呢，你再用这个喷去，你不用也可以，但是呢，它会洗干净而已。ผมจะพ่นให้ดูนะครับไอ้ขวดนี้ใช้ยังไงนะครับ ชั่วคราว ครับหลังจากการล้างแล้วนะครับก็ซับไปแห้งเนาะนิดนึงนะครับ ก็คือขวดเนี้ยมันมีนะครับ มีวิธีการใช้งานอยู่ครับมีทั้งภาษาจีนภาษาไทยนะครับมามีสอนวิธีใช้งานยังไงนะครับทั้งสองขวด ทีนี้ก็ต่อด้วยขวดนี้นะก็คือตัวเคลือบนะครับ ง่ายๆเลย就是用那个我们的里面有那个就是说明指南怎么样教你怎么去用啊，两本啊，就是两种药水ก็คือนะครับผมใช้ขวดนี้มาพ่นนะครับ就是来防护啊，这个呢不要让它汗水多多啊，就会的变红了。这个叫固定的啊，ก็คือเปิดมาพ่นแค่นี้ก็พอแล้วครับเนี่ยครับ ไม่ชัดตรงนี้เลยใกล้ๆหน่อยครับ โอเคครับเนี่ย เห็นครับ这样喷进去ก็คือแบบนี้ก็ได้แล้วครับเนี่ยสามารถกันเหงื่อได้เลยครับลูบๆมันหน่อยนะ就是这样防护它啊，戴的话呢，你这样直接戴可以啊，你这样晾干可以，ก็คือให้เขาตักแห้งเลยก็ได้ครับเพื่อใส่หรือว่าใส่ได้เลยก็ได้ครับเพราะว่ามันตัวเป็นนาโนนะนาโนเคลือบ这个是纳米的，可以呢把它涂进去，就是涂层的话呢，可以保护啊，保护它这个汗水啊，你看很润滑的，这个呢汗水就起不了作用，ก็就是没有红，ก็คือถ้าเคลือบเข้าไปนะคือแดงจะน้อยลงครับโอเคครับคลิปนี้ก็คือวิธีการ สอนการใช้งานก็คือตัว สีขาวคือล้างครับตัวสีน้ำเงินคือเคลือบนะครับใช้ได้ดีมากเลยครับนะเป็นวินาทีได้เลยครับก็สามารถที่จะลดเด้งได้นะครับบางคนนี่นะครับเขาสีเนี่ยครับคือทองด้วยจากมาจากการ เรียกว่าไงครับการผสมมาไม่ดีนะครับมันก็เลยสีขาวแต่เดิมๆข้างในก็ยังเป็นทองอยู่เมื่อกี้เห็นไหมฮะตอนนี้เป็นทองอลามเลย就是这个金壳啊有时候呢配这个安罗不好的话呢这个金就变暗啊这个皮肤就变暗了但是你用那个洗衣水一洗过后呢你看就亮晶晶的这样啊这样戴的话你看已经干了ตอนนี้ก็คือแห้งแล้วนะสามารถใช้ได้เลยครับไม่ถึง5นาทีก็แห้งแล้วครับใช้ได้เลยครับ คือราคาก็คือไม่สูงนะก็คืออยู่ที่ถ้าตกขวดเนี่ยครับไม่รวมค่าส่งทั่วไปเนี่ยถ้าเก็บใบทันก็เราจะเก็บที่200 บาทนะครับ ถ้า如果是在外国的话，运费会贵一点，大概一瓶就包含了运费是400泰铢这样啊，因为含了运费。如果你自己来拿的话呢，一瓶就是150泰铢，OK。